ายงานเองเลยนะคะ คาดว่าความสำเร็จของเลสเตอร์ก็จะนำรายได้มาสู่สโมสร เม็ดเงินประมาณไม่มากเลยค่ะ 220 ล้านปอนด์นะคะ คิดคำนวณกันเอาเองนะคะ แต่ว่าเทพนิยายความสำเร็จในการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกก็ยังส่งผลให้กลุ่มแฟนบอลของเลสเตอร์เพิ่มมากขึ้นเป็นอย่างด้วยเป็นเรื่องที่ตามมาอย่างปฏิเสธไม่ได้เลยนะคะ CNN รายงานว่า Facebook อย่างเป็นทางการของเลสเตอร์มียอดแฟนบอลติดตามเพิ่มมากขึ้นกว่า 500%โดย 16.7% ของแฟนบอลที่ติดตามเป็นแฟนบอลแอลจีเรียนะคะ เป็นผลมาจากความยอดเยี่ยมของริชาร์ดมาเลสที่คว้ารางวัลผู้เล่นยอดเยี่ยมแห่งปีหรือว่า PFA มาครอง ส่วนฐานแฟนบอลในไทยมีจำนวนคนที่ติดตามเพจของเลสเตอร์เพิ่มมากขึ้นถึง 117% เทียบกับฤดูกาลที่แล้วนะคะ และยิ่งไปกว่านั้นแฟนบอลชาวอิตาเลียนบ้านเกิดของคลอดิโอ รานิเอรีก็มีการติดตามเพจของสโมสรเพิ่มขึ้นจากปีก่อนถึง 2,293% ค่ะ รายได้ของเลสเตอร์ซิตี้ที่มากขึ้นที่มีการคาดการณ์กันจากสื่อต่างชาตินะคะที่มากกว่า 200 กว่าล้านนั้น นั่นจะทำให้เลสเตอร์ซิตี้ในฤดูกาลหน้ามีการคาดหมายกันนะคะว่าจะเป็น1ใน 15 สโมสรที่รวยที่สุดในฤดูกาลหน้านั่นเองนะคะ